สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะจ๊ะ จ้ามื้อนี้เนาะแมวมาสวนสตรอเบอรี่เนาะจ้ะอยู่เยอรมนีนะอยู่เบอร์ลินนะจ๊ะมื้อนี้มากับคุณสามีเนาะจ้ะ เดี๋ยวเฮาสิไปเก็บสตรอเบอรี่กันนะจ๊ะ เนาะ เย่ จ้ะไปกัน อันนี้เนาะจ้ะอันนี้เพิ่นบ่ทันได้เปิดเนาะมันปิดไว้เดี๋ยวเฮาสิไปเก็บสวนนู้น นู่นไปเก็บสวนนู้นกัน อันนี้เพิ่นกำลัง บ่ทันได้สุกเนาะจ้ะนี่ นี่ เนาะไป คุณสามีย่างก่อนแล้ว อัน กล้องมันอาจจะสั่นแน่เนาะจ้ะเพราะว่ามื้อนี้แมวบ่ได้เอาขากล้องมานำเนาะใส่มือถือเนาะจ้ะ ไปเบิ่งกันว่ามีหลายบ่คนบ่ค่อยหลายเนาะจ้ะดี คนบ่ค่อยหลายเนาะ เขาเจ้าเก็บไปทางนู้น เดี๋ยว นี่ โอ้ยเด็ดยากเลย นี่ หน่วยใหญ่อยู่เนาะจ้ะ นี่หน่วยหนึ่ง หนึ่งลูก นี่ ได้บ่เนาะกูเพิ่น กำลังออกหลายเนาะจ้ะโอ้งามอยู่ นี่ เฮามาเก็บเองเฮาก็สามารถเลือกได้เนาะ โอ้ใหญ่จ้ะนี่ใหญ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 ่ โอ้ผู้เพิ่นย่างพุ่นน่ะ เขาเจ้าเก็บกัน แดงแต่ว่าลูกบ่ใหญ่แต่ก็เอานะจ๊ะมันน่าจะหวานอยู่ แดง แดงดี เฮ้ย กล่อง เดี๋ยวย่างไปหา แฟนแมวกัน มันเต็มมือนุ้ยหมองไว้ นู่นแล้วอยู่นู่น เดี๋ยว เก็บได้ เนี่ยโอเค หน่วยใหญ่จ้ะ หน่วยใหญ่หน่วยใหญ่อุ้ยเพิ่นเก็บตะกอนนั่นหลายหลายหน่วยแล้ว แค่สี่เฮีย
Yeah, everything.
อ่า
Yeah.
Yeah. But they're not big นะ
No, but taste is important.
Yeah. บางไอ้ มังกรมันกะ อุ้ยหน่วยบ่ค่อยใหญ่แต่ว่ามันแดงแล้วจ้ะน่าจะหวานอยู่ หลายอยู่ เหีย ได้ซ้ำนิดนึง ต่อ เหีย โอ้นู่นๆเห็นบ่จ้ะเห็นบ่นู่น แดงเต็มอยู่ เนี่ย อุ้ยเบิ่งหน่วยนี่นะจ๊ะ หน่วยใหญ่ใหญ่ หน่วยใหญ่ แฟนแมวบอกว่าอัน หน่วยปะใหญ่บ่เป็นหยังขอให้มันนั่น มันแดงเพิ่นว่า เพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่เน้นหน่วยใหญ่เพิ่นเน้นอัน ว่าแต่อันรสชาติมันแซ่บเพิ่นว่า หลายหลายไหมจ้ะ สุกเต็มอยู่ เก็บแป๊บเดียวไหมใกล้จะได้เต็มแล้วเด้อ น่าจะให้เบิ่งตะกร้า ตะกร้าเทียนเอามาอุ้ยนี่ เอ๊ะ ตะกร้าเบิ่ง เบิ่งเก็บแป๊บเดียวได้จ้ะนี่อุ้ยเนี่ยเบิ่ง ตัวใหญ่ๆเนี่ย เก็บแป๊บเดียวมาเพิ่งมาเมื่อกี้เนี่ย แค่ไม่กี่นาทีเนี่ย ได้หลายแล้ว เพิ่นเก็บเอาเก็บเอาหลายคัก เนาะเขาเจ้ามาเก็บโอ้หนูคนเริ่มหลายแล้วเนาะ เนี่ยเพิ่งเก็บแต่แค่ป่านี่เนาะจ้ะ เพิ่นมีหลายป่าแต่ว่าเก็บบ่ทันใดมันทันได้แดงไงเนาะ เฮ้ย ม่วนหลายแล้ว ม่วนหลายแล้วผู้เก็บ ไป หลายหลาย เด็กน้อยก็หลายม่วนเนาะจ้ะเด็กน้อยมัก แต่ว่ามันอันแมวเขาเลือกเอาตัวใหญ่ๆเนาะแต่แฟนแมวเราเอาหมด ว่าแต่มันแดง แล้วว่าแต่มันแดงฉันบ่สนใจดอก ฉันเน้นนั่นเน้นรสชาติมันมาฉันบ่เน้นนั่น ลูกใหญ่บ่ใหญ่เพิ่นว่าแต่ว่าหลายจ้ะนี่ก็ต้องสุกโอ้ยอยากมีหมู่มาเก็บ เก็บสองคนแป๊บเดียว Schatzi, can I try? ฮะ โอเคเราว่าถามเราว่า เขียนซิมได้บ่ เดี๋ยวแมวสิซิม เฮ้สิซิมเบิ่ง มันสิแซ่บบ่แต่ว่ามันบ่ได้ล้างเลยว่ะ เลือกเอาหน่อยมันสะอาดสะอาดแน่เลย หวานก็ในซุปเปอร์มาร์เก็ต แซ่บๆโอ้ย หลายหลายจ้ะมันก็ต้องอันออกนี่ เบิ่งอัน โอ้ยขาคุณสามี อันนี้ มาได้บ่ทันถึงชั่วโมงเต็มแล้ว เอามาตะกร้าเดียวนะจ๊ะนี่ เก็บแป๊บเดียวเต็มแล้ว หลาย หลายหลายหน่อยหน่อยละ พอมันนั่นอันนี้ แม่ โอ้ย เอ๊ะ เดี๋ยวเลือกหน่วยอัน เอาไปได้ล่างเลือกหน่วยงามๆเลือกหน่วยหน่อยๆซิมเบิ่งหน่อยหน่อยก็หน่วยหน่อยมันหลายหลายแต่ว่า เดี๋ยวแม่สิลองซิมหน่อยหน่อยเบิ่ง มันจะหวานไหม เดี๋ยว หน่วยหน่อยเมื่อกี้ซิมหน่วยใหญ่ซิมหน่อยหน่อยจะหวานไหม นี่ยังก็หวาน หวานหวาน อันเด็กน้อยเนาะจ้ะนี่น้อยไหมมาน้ำแม่ เด็กน้อยมวนเนาะ อึ๊บ สวยๆแต่ว่าน้อยบ่ใหญ่ปานใด สวยเนาะจ้ะ สวยๆ เดี๋ยวแฟนแม่เราซิมโอเค เนี่ย Nice.
เพิ่นว่า
Very sweet.
<laughs> เพิ่นว่าหวานเพิ่นว่า เขาเจ้าเก็บแตกแซวอยู่หลายจ้ะหลายเนี่ยมาแป๊บเดียว แมวมาได้แค่เท่าไหร่อะ ถึงครึ่งชั่วโมงมาประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ยได้เนี่ย เต็มเต็มแล้วอันแฟนแมวถามว่าเอาอีกบ่ อันกินแค่สองคนนะจ๊ะนี่ประมาณน่าจะ2 โลเนาะ น่าจะพอแล้วจ้ะแล้วก็เก็บกิน <laughs> เดี๋ยวจะเลือกตัวใหญ่ๆแบบที่นี่ พอแล้ว2 กิโลแล้วเดี๋ยวกินหมดอย่ามันเน่าแล้วจ้ะเดี๋ยวจังมาใหม่ มื้อหลังจังมาใหม่ นู่นอันนั้นก็แม่นแต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้เปิดให้เก็บเนาะจ้ะเนาะสตรอเบอรี่ แต่ว่ามันทันได้สุก นะ เดี๋ยว แมวจะกลับแล้วนะจ๊ะ พอแล้ว <laughs> เดี๋ยวกินบ่หมด โอ้ เขาเฮ็ดเฮียมันวะ คนเขาเจ้ากำลังเข้ามา เดี๋ยวจะออกไป แมวกำลังย่างออกเนาะเดี๋ยวแวะแวะ นู่น สุกหลาย สุกหลายนะจ๊ะแต่ว่าแม่จะออกแล้ว พอแล้ว พอแล้ว กำลังจะ กลับจ้ะพอแล้ว อุ้ยเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดเหียเจ้าเฮ็ดมันหล่นมันเหียเนาะ ก็เลยเก็บ พอแล้ว เดี๋ยว คุยกันกับแฟนเนาะจ้ะว่า ถ้าเกิดอันเนี้ยเพิ่นเปิดเก็บฟาร์มเดียว อีกหม่องหนึงบ่ทันได้เปิด แล้วว่าอันเขาเปิดอีกฟาร์มหนึ่งเขาจังมาใหม่ว่าซั่น เพราะว่าอัน เดี๋ยวเนี้ยมันอันนี้เนาะ มันได้หลายแล้ว กินแค่สองคนนะจ๊ะให้พวกเก็บเอาหลาย กินแค่สองคน อัน แม่บ่ฮู้ว่ามันเสียได้ยินบ่เนาะเพราะว่า อัน มันล่มไหมจ้ะ อาจจะเสียงคอยเนี่ยเนาะ จ้ะเดี๋ยวกลับมาใหม่ เดี๋ยว เพื่อแม่มาอีกอาจจะได้เฮ็ดวิดีโออีกเนาะจ้ะ แต่วันนี้ก็บ่ค่อยพร้อมมาได้เพราะว่าขากล้องก็บ่ได้เอามาเนาะ ขากล้องบ่ค่อยบ่ได้เอามานำแต่ใส่มือถือมันอาจจะสั่นเนี่ยขอโทษขออภัยนะจ๊ะ จ้ะ คลิปวิดีโอนี้เนาะจ้ะแม่ก็จบขอจบคลิปวิดีโอไว้แค่นี้เนาะจ้ะเดี๋ยว มาเจอกันคลิปวิดีโอหน้าเนาะเบิ่งว่าแมวสิไปถ่ายไสใด ก็บ่ได้เฮ็ดวิดีโอโดนแล้วนะจ้ะ มื้อนี้ไปแล้ว กะเดี๋ยวมาเจอกันคลิปวิดีโอหน้านะจ๊ะมื้อนี้ไปแล้วขอบคุณหลายๆนะจ๊ะที่เข้ามารับชมเนาะ สวัสดีค่ะทัสซี่ สั่งออกมาแล้วเนาะจ้ะนี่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 เดี๋ยวเดี๋ยวเซเบิ้งนี่แค่ชัด can you show?
Show what?
อ่าเนี่ยอันนี้เนาะจ้ะเนี่ยตะกร้านี่ สั่งมาแล้วเกือบ3 กิโล <laughs> คิดไว้ว่าแค่2 กิโล อันสั่งแล้วเกือบ3 กิโลเหลือแค่ประมาณ8 ขีด ประมาณบ่เป็น8 ขีดเหลือแค่น้อยเดียวอ่ะ เออ ก็จะ3 โลนะจ๊ะ เออ how much ชัดสิ
€12, so must be 450 baht.
อ๋อโอเค12 euro เนี่ย12 ออย 3 กิโล โอเคเนาะจ๊ะเพราะว่าอัน แมวเบิ่งราคาอยู่ไอตามซูเปอร์มาร์ทเนาะ500 กรัม เกือบ5 ออยเนาะจ้ะ
Put them here, okay?
นี่ถือว่าคุ้ม ราคาแบบ เคิงต่อเคิงเนาะจ้ะกับไอเฮามาเก็บเองเนาะ